ทัวร์ยาวเลยถึงวันที่4เลยนะคะ สวัสดีพี่คิมนะคะ พี่แจมมี่สวัสดีค่ะ พี่นคร พี่มารวย พี่พลอย สวัสดีทุกคน พี่แพรวยังค่ะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ เซตที่ออกรายการก็จะเป็นอีกเซตหนึ่ง เซตที่ออกทัวร์ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่ง เด็กๆจะแบ่งเป็น2เซต เซตที่ออกรายการไปออกรายการเสร็จแล้วเด็กจะกลับมาซ้อมนะคะ แล้วก็ เซตที่ออกทัวร์ก็คือ ทัวร์เนี้ย ทัวร์ยาวเนี่ยที่ยืนเลยอ่ะจะเป็นบอสกับยูรินะคะเพราะมีคอนเสิร์ตที่ลูกค้าเขา request ยูริแล้วก็ ที่เหลือจะเป็นศิลปินเสริมของเรานะคะ ก็จะเป็น ชอปเปอร์เจนนี่อาร์ตแล้วก็แม็กนะคะ ที่ออกทัวร์นี้นะคะ แล้วก็ใช่ค่ะ ส่วนศิลปินคนอื่นจะซ้อมอยู่ที่ โกดังของเรานะคะ ยูริออกทัวร์ค่ะ เพราะว่ามี 2-3 งาน ที่ลูกค้าเขา request เป็นตัวยูริเลยนะคะ ก็เลยต้องออกทัวร์กับเพื่อน ก็เลยได้อัดซ้อมยูริไว้นะคะ แต่ศิลปินคนอื่นก็ไปออกรายการเสร็จแล้วก็จะได้กลับมาซ้อมนะคะ พรุ่งนี้เรามีรายการคุยข่าวเช้านะคะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่ง นะคะ แล้วก็ ไปอัดรายการอีกรายการหนึ่งคุยข่าวเช้าเนี่ยเป็นรายการสดนะคะ ออกรายการ 9 คน เป็นเซตเดิม เพิ่มเติมมีครูชินจังนะคะ แม่แซมก็เลยได้บินไปก่อนบอสนะคะ ออกค่ะ แม่แซมก็เลยได้บินไปก่อนบอสบินไฟเช้า เพราะว่าต้องไปเตรียมของเตรียมเสื้อผ้าก่อนนะคะ ของบางอย่างแม่แซมเนี่ย
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารยินดีต้อนรับสู่สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่ SL643 SL643 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง อีกสักครู่เราจะเรียนเชิญท่านขึ้นเครื่องณประตูทางออกหมายเลขหนึ่งณประตูทางออกหมายเลขหนึ่งทางสายการ
เขากำลังจะเรียกแล้วทุกคน
สัมภาระติดตัวได้ที่ละหนึ่งใบไม่เกิน7กิโลกรัมและต้องติดป้ายแสดงสัมภาระก่อนขึ้นเครื่องทุกครั้ง หากท่านมีสัมภาระเกินขนาดหรือไม่มีป้ายแสดงสัมภาระก่อนขึ้นเครื่องกรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวมาเมาส์มอยอีกประมาณ 10 นาที เดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่องแล้วทุกคน
จะเริ่มจากผู้โดยสารที่ถึงกับที่นั่งและอำนวยความ
ไฟเช้า แอนนี่สแตมออกรายการจ้า
สูงอายุโดยสารที่เดินทาง
ขอบคุณค่ะ แม่แซมก็เลยเดินทางไปก่อน เพราะว่าจะได้ไปทำเสื้อผ้า แล้วก็ไปเตรียมความพร้อมก่อน เพราะวันนี้บอสมีถ่ายโฆษณาตอน 10 โมง
ที่นั่งด้านหลัง
<coughs> แล้วบอสก็มีอีเวนต์อีกทีหนึ่งตอนเย็นที่กรุงเทพนะคะ ประมาณทุ่มหนึ่งที่กรุงเทพ ก็เลยต้องไป standby ก่อนค่ะ นัตตี้กับเบนซ์เอารถตู้ไปแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืนแม่แซมบินไปตอนเช้านะคะ มาม่าพี่มาริกา ขอบคุณพี่เป้ค่ะ
In the boarding, for your safety, Thailand Air around soon will the maximum put on bracket with Thailand Air and carry bag tag. Please be aware that over size of carry on baggage without tag may not be able to travel with you.
บินไปถึงก็จะได้ไป
Remove
ทำธุระทำปฏิบัติภารกิจเลย
Overseas and alarm seat. Then followed by elderly passenger.
วันนี้บอสมีถ่ายโฆษณา 10 โมง
Passenger
ถ่ายโฆษณาเสร็จ
For remaining passenger,
11:30 บอสต้องถึงสนามบินเพราะบอสบินไฟเที่ยงครึ่งนะคะ
We wish you have a pleasant flight. Thank you for flying with Thailand Air.
แล้วนัตตี้ก็จะไปรับบอสตอนบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่ง
เรียนผู้โดยสารทุกท่าน ประกาศจากสายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่
ใช่แล้วค่ะเซอร์ไพรส์มากๆ
เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง โปรดเก็บแบตเตอรี่สำรองไว้ในกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่าน ห้ามนำใส่ในสัมภาระหล่นใต้ท้องเครื่อง หรือช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ และโปรดงดใช้งานระหว่างเครื่องขึ้นและลงจอด หากจำเป็นต้องใช้งาน กรุณาแบตเตอรี่สำรองออกมาวางบนโต๊ะหน้าที่นั่งของท่าน และหลีกเลี่ยงการหยิบ
ตอน
ขอขอบ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ความร่วมมือและขอให้ทุกท่านเดินทาง
ทัวร์คอนเสิร์ตรอบเนี้ย
Attention please, this is
จะเป็นบอสยูริ
Air Flight
เจนนี่อาร์ตชอปเปอร์แล้วก็น้องแม็กนะคะ6 คนที่ทัวร์รอบนี้
Seat pocket in front of you.
เพราะว่า ศิลปินคนอื่นจะได้ซ้อม แต่ที่ต้องหนีบยูริมาด้วยเพราะมันเป็นงานที่เขาจองยูริไว้ว่าเป็นคอนเสิร์ตของยูรินะฮะ
To your bank, please make
ทัวร์นี้มี3 งานก็เลยได้มียูริไปด้วยนะฮะแล้วก็
your bag. Thank you for your
ก่อนหน้านั้นก็เลยซ้อมเพลงยูริไว้เพราะเพลงยูริอ่ะมันเป็นโชว์ที่ยูริร้องแล้วแดนเซอร์องค์ประกอบที่น้องไม่ได้ร่วมไม่ได้มีคิวกับศิลปินท่านอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยให้น้องมานะคะแล้วก็ ส่วนออกรายการเนี่ยจะเป็นเซตเดิมที่ออกรายการ เป็น8คนเดิมเมื่อคืนตรวจชุดกับเด็กทุกคนแล้วเด็กทุกคนก็เตรียมชุดเตรียมอุปอะไรอย่างเงี้ยเราเรียบร้อยนะคะแล้วก็ ส่งชุดมาให้แม่แซมเราเรียบร้อยว่าใครใส่ชุดไหนน่ารักมาก เด็กๆทุกคนน่ารักมากค่ะก็คือเตรียมตัวเตรียมความพร้อมแล้วเรียบร้อยนะ มีเวลาน้อยแต่เด็กๆก็ต้องเรียนรู้ที่จะสู้แล้วก็แบ่งเวลาให้ได้เนาะ ลูกๆซ้อมถึงดึกแต่ก็บอกว่าลูกอันนี้ ชุดออกรายการหนูก็ต้องพร้อมเพราะหนึ่งมันเป็นการประชาสัมพันธ์ตัวเองเป็นการประชาสัมพันธ์ค่ายนะคะลูกต้องสู้อะไรอย่างเงี้ย ออกงานช่วงนี้ใช้นักดนตรีวงที่เป็น backup ให้น้องยูริค่ะวงหลังมอนะคะ กล้องมาค่ะ กล้องครูชินจังน้ำอูนแน็กสกาย ยูริสแตม แอนนี่ สวัสดีพี่หงหยกค่ะ มาแป๊บๆเดี๋ยวจะได้ขึ้นเครื่องแล้วพี่หงหยก วันนี้บอสไม่มีซ้อม วันนี้บอสมีคิวถ่ายโฆษณาตอน 10 โมง ถ่ายโฆษณาเสร็จบอสก็ต้องบินไฟเที่ยง มากรุงเทพเพราะว่าบอสมีอีเวนท์ที่กรุงเทพตอนเย็นนะคะ เป็นงานอีเวนต์อะไรรอติดตามชมเด้อ เจอกันพระราม2ค่ะพี่พิมพ์ มาเด้อมากินมาม่า <laughs> แม่ปอ ได้บินล่วงหน้าไปก่อน ขอบคุณค่ะแม่ปอ บินไปล่วงหน้าก่อนค่ะ ทำชุดให้บอสกับลูกชายนี่แหละ แล้วก็เตรียมงานเพราะบอสมีอีเวนต์ตอนเย็น ขอบคุณค่ะพี่เจน เรามีงานวันพี่บัวทองเรามีงานที่30 1 2 4นะคะ30เนี่ยตอนวันพรุ่งนี้มี2รายการนะคะ รายการคุยข่าวเช้า ลีโอกับซีแกมไม่ได้ไปด้วยค่ะพี่แอน เพราะว่า คิวลีโอกับซีแกมเนี่ยลีโอเป็นโชว์วัฒนธรรมกับซีแกมโชว์สำคัญมาก คุยข่าวเช้า 8:30 ช่อง Workpoint นะคะ รายการสดพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ เป็นรายการอัดต่อจาก 8:30 มาเกือบ 10 โมงนะคะ อัดต่อเลย เสร็จแล้วเด็กๆจะได้ไปพัก แล้วไปพักที่ชลบุรี รอ sound check มีงานที่ชลบุรีต่อนะคะ เรา 30 ที่ชลบุรี 1 ที่ชลบุรี พัทยาบางแสน 2 กลับมาพระราม2นะคะ โรงเหล้าพระราม2 วันที่3 เด็กๆจะได้หยุดพัก แต่น่าจะคิดว่าน่าจะมีอีเวนต์ แล้ววันที่4อ่ะ วันที่4จะมี2งาน วันที่ 4 จะมีงานแรกบอสยูริกับน้องเจนนี่ ที่นิยมยีน จันทบุรีโรบินสันจันทบุรีนะคะ แล้วตอนเย็นก็มาเจอกับคอนเสิร์ตที่ฉะเชิงเทรานะคะ มีบอสยูริเจนนี่อาร์ตแม็กแล้วก็ชอปเปอร์นะคะ วันที่ 3น่าจะไม่ทันนครอีสานนครศรีน่าจะเป็นเด็กๆไปแทนค่ะ เพราะว่า เราอยู่ทางชลบุรีเลย บอสมีคอนเสิร์ตวันที่ลงเล่าพระราม2น่าจะเสร็จตี 2ตี 3ถ้ามาถึงขอนแก่นหรือบินเช้าสุดก็น่าจะประมาณ9 โมง 10 โมง แล้วบอสก็ต้องบินกลับ เพราะว่าวันที่ 4 บอสมีอีเวนต์ตอนสายที่โรด ที่ อะไรนะโรบินสันจันทบุรี อีเวนต์ค่อนข้างแน่นนะคะ ใช่ค่ะ วันนี้เด็กๆเดินทางประมาณ 4-5 โมงเย็นนะคะ ส่วนเซตคอนเสิร์ตจะเดินทางพรุ่งนี้ตอนสาย ขอให้ทุกอย่างราบรื่นขอให้ฝนไม่ตกเนาะ วันนี้ไปกรุงเทพค่ะ ปิดวงจริงไหมโตเกียวมีคอนเสิร์ตตลอด มีอีเวนต์มีอะไรให้ติดตามตลอดนะฮะ ขอบคุณค่ะ ยังบริหารเหมือนเดิมนะคะ แม่ปอ ห้ามบอกว่าใกล้บ้านทุกที่ ไกลบ้านแม่ปอก็ไปค่ะ <coughs> ใช่ค่ะ ยูริรับเชิญเมื่อคืน กระทันหันจากบอสค่ะ แม่แซมนั่งแต่งหน้าบอสอยู่แป๊บๆ เอาแม่ ผมจะเอาลูกไปด้วยนะ เอาลูกไปช่วยร้องนะ ไปเจอกันนะคะ พี่อัมพายจันทบุรีค่ะ พรุ่งนี้เป็นอีก2รายการยังไม่ใช่ร้องข้ามกำแพงนะคะ ไปกรุงเทพค่ะพี่เหมียว สักหน่อยเขาจะเรียกขึ้นเครื่องแล้วนะคะ แม่แซมไปกรุงเทพก่อนนะคะ เพื่อไปเตรียม หลายๆอย่างก่อน เจอกันค่ะ ส่วนบอสจะตามไปตอนเที่ยงนะคะ นัตตี้กับเบนซ์ถึงแล้ว